เฮ้ยแป๊บนึง
เออแล้วทางไหนอีกวะเนี่ยเออเนาะ
ขึ้นมายังไงวะเนี่ย โอเคมาแล้ว
มาเร็วๆ
คุณไปเร็ว เฮ้ย อุ้ยรอด
เฉียด เออน่ะกด
ไหนโอเคเดี๋ยวผมไปเอง
เอออันนี้มันค้าง
เฮ้ย อ้าว
อีเออ
แล้วคุณขึ้นทางไหน
ตกเหมือนกัน
ทางนี้อ่ะ ก็ไม่บอก หาอยู่ตรงนาน
เอ้ย โอ้ย
เย้กูรอดแล้วเย้ ที่พิมพ์เลย
โอเค ไอเดี๋ยวพามาอีก
โอเค เดี๋ยวผมไปนำเองคราวนี้ ชุบชุบ ชุบ
เฮ้ย
นี่เป็นไง เอ้ยชุบฟุบนี่
โดดไป
ไปยังไงเดี๋ยวนะ
เออ
นี่ไงตรงนี้ตรงนี้คน
เอา
นี่ต้องกระโดดจากนี้ใช่เปล่าวะ
หรือเปล่าว่าลงไปเลย อยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อน เออแล้วไปเอาชุดฟ้ามาจากไหน
เมื่อกี้ไงที่ไปเก็บโบนัสมา เฮ้ยผ่านได้ไงวะ เย็ด เย็ด ทำไมผมไม่ผ่านวะ
โอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
เออตีได้ปะเนี่ยมันมี checkpoint
อย่าตี
มี checkpoint อยู่
อย่ามึง ไม่ตีนะ
ห้าอัน
สลามแม่งดันอยู่ได้ แล้วคุณมาจากทางไหนเนี่ย เฮ้ย
กดดิ
อะไรวะ เฮ้ย โอ้โคตรงงเลยแม่ง
ลิฟต์
มองไม่เห็นอะไรเลย คนขึ้นอย่างไวเลยนะ
เอ้ยหวัดดีเพื่อนฝูง
เฮ้ยเช็ค
เออตรงนี้นอนได้
มึงตายมึงตายได้เฮ้ยได้น่าได้
ตรงนี้เซตเวลาได้ปะ
โอเคเสร็จละ โอเค
กด กดก็ไม่น่าจะมีบอกห้ามเซตไอ้นี่
ไม่มีเขาไม่บอก อุ้ยอุ้ยหนีบหนีบประตูหนีบ
เฮ้ย
อะไร สมิก ขอซ้ายขวาไรเอ้ย
ทางขวาทางขวา
ขวาตายซ้ายสลบวะ อุ้ย
ขวา
อุ้ยอุ้ยตายเอื้อโอ้เออเออ no กูไม่อยากตาย
เออที
อุ้ยรอดเย็ด
มาเน่มา
นักเกี่ยวเอ้ยคุณจะใช้เปลืองไปแล้วนะ เอ้ยคุณใช้เปลือง
โอ้ยมีเยอะ
เอามากี่ขวดวะนะ
ไม่เอามากองเลย
ผมก็มากล่องหนึ่งจะหมดแล้วรู้สึก
เออใครจะเอาไว้ก่อน จำไม่ได้
เอาไหนมั่งคราวนี้
จำไม่ได้ ไปทางขวาก็ได้
กูซ้าย
ขวาหมายเลข 2เออได้
ขอซ้ายครับ อ้าว
เอาไปสิครับ
ทำไมทางนู้นผมกดสวิตช์ไม่เห็นเป็นไรเลย
เอาอยู่ไหน
เอ้ย
ทางขวา
ผมขอซ้าย เหมือนเดิมครับ
อยู่ป่ะ
เอ้ยตายอีกแล้วเมยโน อุ้ยรอดเยสกูรอดโชคดีผมไอ้นี่อยู่ทางขึ้นพอดี กดแล้วรีบวิ่งออกมาเลย
ไม่ใช่คือว่าผมเรียกมานี่แหละ
ไม่ที่จริงผมว่าขึ้นทันเกือบทันแล้ว
เอา
คุณอยู่ไหนอย่างไวเลยนะคนอะเรื่องเก็บนี่ อันนี้ยาเพิ่มความเร็ว
เก็บ
คนละ3 ขวดพอ
กบ ว่าไงเนี่ยกบ
โอเควิ่งไปก่อนเลย
เออ วิ่งอ่ะ เชิญก่อน
วุบอุ้ยไม่ขึ้น เฮ้ยอู้เยสเร็วจัด อ้าวติด วิ่งโคตรไวเลย ไปได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยล่วง
ก็
ขึ้นยากว่ะ
อ้อล่วง
อุ้ยโอ้โห
ไอ้นี่ไว้
คลิปนี้น่าจะยาววะเนี่ย
ตรง สั้นๆเดี๋ยวก็จบแล้ว
สั้นๆกินที่มากเลยรู้ไหมเนี่ย
โอ้ย
แค่10 กว่านาทีก็ปาไป2กี่กิกแล้วหลายกิกแล้ว นี่กี่นาทีแทบครึ่งชั่วโมงเกินแล้วแหละ ไม่ไหววะไปดีกว่า <laughs> ครู เยสผมวิ่งมาแล้ว ไม่โกงไม่โกงมันมีทางให้วิ่งอยู่แล้ว
เออจะโกงไปปะเนี่ย
แต่มันขึ้นไม่ได้ โดนหลอก
โดดมาตรงนี้ตรงนู้นตรงนี้ แล้วนะ ต้องขึ้นตรงนี้แล้วก็กดตรง
เฮ้ยได้แล้ว รอดอ้าว ยากว่ะ จะรอดไหมเนี่ย
กี่นาทีวะเนี่ย
เฮ้ยจุบอ้าว
หนึ่งนาทีเอ้ยสอง
ฮะ
เอ้ยเอ้ย วิ
ขอไปก่อน
เอ้ย
นี่ นี่ อ้าว เอ้ยล่วง เอ้ยล่วงเอ้ยยังเอา
โอ้ย
โอ้ย
บอลมีเขาเขียนว่าอันนี้ป่ะ อ้าว
เพื่อนเพื่อนเอ้าเข้ามาได้ไงวะ
ใครเข้ามาน่ะ
เอ้ามันไม่มีคำมาชี้มันเข้ามาได้ไงวะ ช่างมันมันหาทางเข้าไม่เจอหรอก
โอเคเซตตรงนี้ได้แล้ว อ้าวไม่มาเซตตรงเนี้ย
เอ้า มีด้วยเหรอ มีอยู่แล้วหรือว่าอะไร เพิ่งเหยียบอะ
ก็ไปเซตมาเมื่อกี้
Checkpoint
เออ
เพื่อนคนนั้นชื่อบ๊อบนะ บ๊อบ
เอาไว้กินยาก่อนนะ
คุณมีตัวพิมพ์ไทยไหมเนี่ย
จะได้เลย
มันเป็นของที่ร้าน
นี่
Game อยู่แล้วครับหรือว่าอะไร
โหลดมา มีทั้งไทยกับป้ายไทยอ่ะ
จะถามเพื่อนก่อนจะเล่นมาแต่มันต้องพิมพ์เอาไงครับ มันพูดไม่ได้ไงมันไม่เล่นสกาย โทรศัพท์มาอีกแล้ว ขออนุญาตรับโทรศัพท์สักครู่แป๊บนึง ฮัลโหล
กดนี่มันมีห้ามวางบล็อกป่ะเนี่ย
อะไร ไม่รู้เหมือนกันน่าทดไอ้ที่ทดลองไปมั้ง โอ้ย วิทย์กับสังคม มีสองวิชาเนี่ยอยากสังคมนี่อ่านเยอะแต่สังคมทวนอีกรอบเลย ตกไม่จบตกไม่จบเลยนะ
จะเอามาให้เกี่ยนะเนี่ย
โอเคมาแล้ว เออคุณช่วยทีพีเพื่อนผมมาด้วย อ้าวคุณอยู่ไหนวะเนี่ย ทีพีเพื่อนผมมาด้วยชื่อ BOBLNG เอ้าโดนสลามฆ่า
แล้วกัน
เอ้ยเอ้ยเอ้าทีพีผมทำไม เอามั่วละมั่วละ
อ๋อ คนละคน
เพื่อนที่หมู่บ้านนั้นนะ
POP
อยู่หมู่บ้านเดียวกัน ที่จริงเขาก็เคยอัดคลิปกับเพื่อนอีกคนเขาแหละอยู่หมู่บ้านเดียวกันเหมือนกันแต่ ตอนแรกผมก็กะจะไปอัดกับเขาเหมือนกันแต่ขี้เกียจไปอัดเลยมาทำอัดเอง ดูวิธีเกียนนะเดี๋ยวนะ แล้วมึงลบคุณกระโดดขึ้นมาได้ก็ ดูนะ เฮ้ยฟูเอ้าเฮ้ยไม่ติดแล้วมึง กระโดด
ติดแพ้นัด
นี่กระโดดข้ามเลยอย่างเงี้ย เอ้าไม่ติดเอ้าเพื่อนวิ่งไปไหนบ๊อบ ไม่รู้เรื่อง
โอเค เสร็จแล้วอันหนึ่ง
บ๊อบบี้มานี่บ๊อบบี้ เขาชอบกระโดด เย็ดงั้นได้แล้วโอ้เย็ด ด่านนี้ยากเหมือนกันเนี่ยอ้าวเฮ้ยยาวิ่งเร็วหมดไม่ อ้าวคุณบ๊อบคุณไปหยิบยาวิ่งเร็วมาจากไหนเนี่ย โถ่เอ้ย มันมีถึงไหนวะเนี่ย อ้าวแล้วมัน
ก็นั่นจบ เอ้ยแล้วก็ไปถึงไอ้เนี่ยไอ้โดด
คุณเคยเห็นในคลิปเหรอหรือว่าอะไร
ตรงไม้อะยาก
เล่นกับใครอะ
เล่นมาแล้วจบไปแล้ว
สร้างเซิร์ฟเองเหรอ
เล่นคนเดียว
สร้างเซิร์ฟเองเหรอ
ฮะ สร้างแบบบักเก็ต
อ๋อ
กับไม่ใส่รหัสได้
อ่าฮะ
ยาก
ผมเล่นอย่างนี้แหละไม่ ผมเอาไว้ถ่ายคลิปอย่างเดียวผมไม่ค่อยเล่นหรอกเซิร์ฟ ส่วนมากจะเล่นเซิร์ฟคนอื่นไม่ค่อยทำอะไรถ่ายคลิปอย่างเดียวแหละ
เซิร์ฟผมก็ไม่มีอะไรหรอกไปเอาไอ้ map เมืองใหญ่ๆมาที่ไม่แต่พวกไอ้น่ะ ตึกอะ
ผมกะจะ หาคนทำ intro อยู่เนี่ยที่จริงก็ทำเป็นนะแต่
เออแล้วเขาจะไป
มันตกแต่งอะไรยากมันต้องใช้อะไร Vegas Pro อะไร ขี้เกียจไปโหลด ฮะทำ intro
เซิร์ฟเหรอ เออสามคนมาแย่งกันนี่มันยากนะเนี่ย
เอ้ยแล้วใครระเบิดอะไร โกงนี่ไหมเนี่ย <laughs> จะพะ
ไม่ต้องหรอก
คลิปมันนานไงครับขอไปดู
ขอให้ ทีละคน
ก่อนครับ คลิปแป๊บนึง เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย โหล่อไป4 part แล้วเดี๋ยวค่อยแยกเป็น part แล้วกันที่เกียจถ้าเกิดรวมไฟเดียวนี่ นานอยู่แยกเป็น part เดียว คลิปเนี่ย part หนึ่ง17 นาทีแล้วเนี่ย18 20 นาทีเนี่ย3 กิก
แล้วเราไปกี่นาทีแล้วเนี่ย
ประมาณชั่วโมงกว่า <laughs> ชั่วโมงกว่าแล้ว
ชั่วโมงแล้ว
เอ้ยแป๊บนึงถึงว่าวะเดี๋ยวดูก่อน
นี่ ยาวิ่งเร็วนี่หมดง่ายง่าย
ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วแหละตอนนี้ ประมาณเกือบชั่วโมงไม่ก็ชั่วโมงหนึ่งแล้ว ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องเอาเวลามารวม
เอาขอกระโดดก่อน
ขอแป๊บนึงขอกินยา เฮ้ยอ้าวล่วง ดีครับสวัสดีครับคุณบ๊อบ โกงดีไหมเนี่ยไม่รอดจริงๆว่ะแล้วมันมียากกว่านี้อีกใช่ไหม ขนาดคุณเคยเล่นแล้วคุณยังไม่รอดเลย
อือ
แล้วคุณเคยผ่านไหม เฮ้ยผ่านแล้วเยส
ไม่รู้ดิโกงแม่งทุกตา
ยังไม่ผ่านหรอกถึงแค่ตรงนี้แหละ
โอเค
เนี่ยเห็นไหมล่วงตรงนี้อีกแล้วเมื่อกี้ก็ล่วงนี้ แม่งเอ้ย
เหมือนกัน
เอาไปบ๊อบ แบบ ขวดเปล่าไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้าติดอะไรวะเนี่ย โกงนี่วะขอหน่อยครับไม่ไหวละ มันไม่ได้จริงๆ ถ้าเกิดได้ผมไม่โกงหรอก
ถือว่าได้ไหมนะ
มันไม่ไหววะ เฮ้ยไม่ต้องกิฟแล้วผมกิฟมาแล้ว
ทำสักนิดนึงก็ได้
โอเค TP มาเลย อุ้ยยาก เดี๋ยวผม TP เพื่อนผมมาคุณ TP มาหาผม
อ๋อ
อ้าว
โกงนะเนี่ย
อ้าวแล้ว
แต่เอส ถ้ามีคนมาดูนี่ก็
ก็มีอยู่แล้ว
บอกโกงเหมือนกัน
ลง YouTube ไม่อย่างน้อยก็ต้องมีแหละดีไลค์ช่างมัน เฮ้ย
เอ้ย
เขา
เพื่อนคุณไปไหน
เป็นคน เนี่ยนี่ใช่ไหมที่คุณบอกยาก ต้องใช้ยาวิ่งเร็วไหมเนี่ย อ้าวผมไม่มีอ่ะขอหน่อยดิ
ใช้ดิ
ไม่ได้เอามาหยิบมาไม่หมด อ้าว thank you ลบหน่อยลบหน่อยลบหน่อย โอเค ฟ้าอุ้ยโอ้ยรั้วจะกระโดดไปไงวะเนี่ย โอ้โหรั้วกระโดดยากว่ะ นี่คุณบ๊อบไปเลย อ่ะล่วง คุณบ๊อบขั้นที่สองยังไม่ผ่านเลย
เออ
เอ้ยถึงรั้วแล้ว เออถึงตรงรั้วใช่ปะไม้รั้ว
มันยากตรงไม้อะ
ใช่ไหม อุ้ย
เออ
ป่านนี้แปลงไฟอันนั้นเสร็จแล้วมั้งไปมันขอไปดูก่อนแปลงไฟเสร็จยัง
เออ
เอ้าลืมแปลงไฟเอ้านู ขอแปลงไฟแป๊บนึงนะครับ
โอ้ย
จะได้ลง YouTube ไปไว
อ้าว
รอไปชั่วโมงกว่านะคลิปนี้
เอ้ยได้แล้ว เอ้ย
เตียอะไร
เพื่อนคุณไปตีอะไรนั่นน่ะ เออสอทอง น่ะได้ที่เซ็ตมาแล้ว
เตียอะไรเพื่อนไปเตียอะไร
ไม่รู้ช่างเขาเถอะ ทำไม่มาตรงนี้อะเซ็ตเสร็จแล้วเนี่ย
ยัง
เออ เอา เออ
โอเค ต่อ อ่ะได้ checkpoint แล้ว ไปก่อนเลย
เอาเชิญก่อนก็ดี
แล้วใครไปทำอ่ะ checkpoint มียาวิ่งเร็วอีกปะ
ทำเองเนี่ย
เอาไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
มีขวดสุดท้าย
เอาปะ ดูบ๊อบบี้บ๊อบบี้ อ่ะเราผ่านตรงรั้วมาได้ไง เฮ้ยโอ้โหอุตส่าห์ขึ้นรั้วได้แล้ว เฮ้ยเอ้า มันไม่ผ่านตรงรั้วแน่ โอ้ยรู้แล้วจะทำไงดี checkpoint อยู่ตรงไหน เฮ้ยมันมีเครื่องยิงอยู่นี่ checkpoint อยู่ตรงไหนอีกจุดหนึ่งอะ เมื่อกี้ก็ขึ้นได้แล้ว checkpoint อีกจุดหนึ่งอยู่ไหนวะ
ไม่ เอ้ยขึ้นรั้วได้
จะทำอะไรรู้ปะ
เออผ่านไปเลยผ่านไปเลย
เอ้าขวดแก้วเบาไป เตียง ทำเตียงนอนก่อนไหม นอนก่อน checkpoint อ้าวงานงอกนอนไม่ได้ เด็ดได้แล้วเป็นไงล่ะ อ้าว เป็นไง ไม่ได้โกงวางเตียงเนี่ยดูพอมันให้เตียงมาตอนแรกใช่ไหมใช้เตียงให้เป็นประโยชน์กดนอน
โกงนั่นน่ะ
เห็นไหมใช้เตียงให้เป็นประโยชน์ <laughs> It timer sorry so her Harry เขาให้เตียงมาก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์รู้ไหม
เอ้า เอ้ยทางไหนวะเนี่ย
เอ๊ะ
เนี่ยใครต้องมา คนหนึ่งอ่ะต้องมาเหยียบให้มันไปหรือเปล่า
ใช่เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ดูเหยียบมันไม่ได้
โอเค วิ่งไปเลยตอนนี้ วิ่งให้ได้
มา
วิ่งให้ได้เหรียญทองไปเลย
เชอะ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 
เฮ้ย
แมน
รีบรีบรีบ
เดี๋ยวผมก็เลิกแล้วพี่ผมมาเนี่ย อันนี้คลิปสุดท้ายแล้วแหละคลิปนี้ก็นานแล้วถ่ายตั้งแต่กี่โมงวะเนี่ย ไหน
เอาใครก็ได้เหยียบให้หน่อย
บ๊อบอ้าวไม่ได้ยินนี่วะ โอเคเหยียบแล้ว โอเค อะไร You complete the test โอเคจบแล้ว
เออน่าจะจบละมั้ง
เอ้ยอย่า เล่นอะไรพี่เลน อย่าเล่นพี่เลนดิ
เออ
อย่าอะไรวะเนี่ยนี่ วันนี้ขอจบคลิป
เออจบแล้ว
รีวิว เล่นด่าน Parkours Test แค่นี้นะครับ
เอ้ย